ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์โชครถแห่แรงไม่แพ้เมียเปิดตัวเพลงใหม่รักผัวจนทัวร์ลงเรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงสะเทือนเมื่อก่อนหน้านี้เกิดเรื่องราวดราม่าระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่หลังประกาศไม่รับงานคู่กันโดยทางด้านของบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่นั้นก็ได้ตอบโต้ไปมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครจนต้องออกมาเคลียร์ใจกันกลางรายการชื่อดังอย่างโหนกระแสท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายในโลกโซเชียลและในเวลาต่อมาณ จุฑารัตน์ภรรยาของโชครถแห่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่าแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่ #มีเมียเมื่อพร้อมและต้องบอกว่าล่าสุดโชครถแห่ก็แรงไม่แพ้เมียประกาศเตรียมพบเพลงใหม่บอกเลยว่าแค่ชื่อเพลงก็ทำเอาชาวเน็ตต่างสะดุ้งโดยโชครถแห่นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าพบกันเร็วๆนี้ซิงเกิลใหม่ #มีเมียเมื่อพร้อมและโพสต์อีกครั้งว่าถ้าเม้นไหนโดนๆผมขออนุญาตเอามาเป็นชื่อเพลงใหม่ด้วยนะครับล่าสุดจะทำเพิ่มอีกเพลง #รักผัวจนทัวร์ลงขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ